แต่ฉันกลับไม่รู้สึกกลัว เขากลัวฉันมาก ไม่ได้ลั่นไกในทันทีก็เลย มีเวลา 0.05 วิในการฉวยโอกาส ตอนนั้นฉันไม่ใช่แค่ไม่กลัว แต่ส่วนลึกในใจรู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูก เหมือนสัตว์ป่ากระหายเลือด <laughs> อ้า เยี่ยนี้ บ้าระเบิดควัน น่าเสียดาย ฉันจับมันไม่ได้ ทำไมมองฉันด้วยท่าทีแบบนั้นล่ะ
คุณก็เลยปล่อยมันไปง่ายๆ แล้วก็ไม่มองหน้ามันเลยด้วย
ก็ใช่น่ะสิ
อย่างนั้นก็น่าเสียดายจริงๆ <laughs> ดูเหมือนว่า หนูล่องหนซ่อนตัวอยู่ในบ้านของผม แล้วก็ชอบสร้างปัญหาด้วย แต่ในเมื่อไม่เป็นไรก็พักผ่อนเถอะ เรื่องอื่นผมจัดการเอง
อ้าว คุณจะไปแล้วเหรอ
มีอะไร
ฉันเกือบจะถูกฆ่าตาย คุณจะไม่แสดงท่าทีปลอบโยนฉันหน่อยเลยเหรอ
ปลอบโยนเหรอ ผมคิดว่าคุณไม่ต้องการ สัญชาตญาณ อย่างที่คุณว่า คุณมันมีสัตว์ป่าในตัวแล้วก็สัญชาตญาณอันร้อนแรง ปรารถนาจะได้รับการปล่อยนะ แล้วก็ประโลมด้วยการมีเซ็กส์คือสิ่งที่ลีเวียนต้องการ
อย่าพูดเหลวไหล ฉันไม่ต้องการแบบนั้น
เป็นฉากที่คุ้นเคยอีกแล้ว ดูเหมือนว่าคุณจะชอบเกมนี้มาก
ปล่อยฉัน
แล้วถ้าผมไม่ปล่อยล่ะ
ฉันก็จะเตะของคุณให้แตกเลย โอ้ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย
ผมบอกแล้วคุณไม่ต้องการปลอบโยน เมื่อถึงตอนกลางคืน ลีเวีย คุณหลับหรือยัง ลีเวีย สภาพคุณในตอนนี้กำลังแสดงละครให้ผมดูหรือว่าเป็นความจริง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ตลอดชีวิต มันคงจะดีมาก หลับแล้วจริงๆ ฝันดีภรรยา
เมื่อกี้กู้ชิงเย่คิดจะฆ่าฉันเหรอ ไม่ ไม่ใช่ ดูเหมือนว่าเขามีความเกลียดชังและหวาดระแวงต่อฉัน